การโพสต์ภาพเทียบความเหมือนน้องพร้อม เรียกว่ากลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยสำหรับพิธีกรและนักแสดงมากความสามารถอย่างกันกันตถาวร และภรรยาคนสวยอย่างพลอยอัยดา ซึ่งหลังทั้งคู่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไม่นาน ก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอย่างน้องพร้อม มาเติมเต็มความรัก และสร้างความสุขให้กับครอบครัว และด้วยความที่น้องพร้อม มีหน้าตาน่ารักน่าชังจำม่ำน่าฟัดสุดๆ ทำเอาแฟนๆตกหลุมรักกันเป็นแถว ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของใครหลายคนไปแล้ว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากอีกด้วย ซึ่งแต่ละครั้งที่ทั้งคู่ ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกชาย มักเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับและบรรดาแม่ๆได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียว และยิ่งนับวัน ยิ่งฉายแววความน่ารักขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งล่าสุดเองนั้นทางด้านหนุ่มกัน ก็ได้มีการออกมาโพสต์ภาพตัวเองในวัยเด็ก เปรียบเทียบกับลูกชายน้องพร้อม ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าเหมือนกันมาก ถอดแบบกันมาเป๊ะ ซึ่งหนุ่มกันได้มีการระบุแคปชั่น เหมือนจนตกใจ แฮชแท็กกันเอง แฮชแท็กพร้อมเอง งานนี้ทำเอาแฟนๆ เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ว่าเหมือนจริง ตอนแรกนึกว่าเหมือนพี่พลอย สรุปเหมือนพี่กัน เหมือนคุณพ่อมากค่ะ ทำไมภาพนี้เหมือนป๊าป๊าจัง นั่นเองล่ะค่ะ